คู่ที่ 5 เกมกัลโช่ซีรีบีอิตาลีในเวลา 1:30 ครับเกมระหว่างยูเว่สตาเบียกับบาลีโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเว่สตาเบียต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นยูเว่สตาเบียครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนบาลีเอาชนะไปได้ 2 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเว่สตาเบียชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอมอนซ่า 2-2 แพ้ซามโดเรีย 0-1 ชนะปาเลโม 1-0 แพ้โมเดนา 0-3 และเสมอปาโดวา 2-2 ยูเว่สตาเบียตามตีเสมอมอนซ่า 2-2 ในช่วงท้ายเกมนัดล่าสุดอยู่อันดับที่ 10 ของซีรีส์บีในบ้านยังไม่แพ้โดยชนะ 3 เสมอ 3 จาก 6 เกมเหย้าในฤดูกาลนี้ สภาพทีมจะขาดโตมัส บาสติเตลล่าที่เจ็บหัวเข่าส่วนเกกอริโอ มาราโคโอลีอยู่ในระหว่างเรียกความฟิตขณะที่มาโควาเนีย ราเรสบูเนเต้กับเฟเดริโกซักคอนถูกตัดชื่อออกจากทีมแต่ทีมก็จะได้มาโครุเจโร่กองหลังโพเทอร์แบงกลับมากุนซืออิกนาซิโอ อาบาเต้เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นอเลสซานโด กาเบียโลนีกับอเล็กซิโอ ซักชันมานีล่าตาข่ายด้วยกันห้องเครื่อง 3 ประสานนิโคล่ามอสตี โอมากอเรอา คริสเตียน ปิโรบอน คุมแดนกลางขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กรอเรนโซ คาลิโซนีและเควิน ปิสโคโป 3เซนฮับจะวางมาโคเบลลิส อันเดีย จอร์จินีและจาโคโม สตาบิเล่ด้านสุดท้ายอเล็กซานโด คอนเฟนเต้เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาลีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เอมโปลี 0-5 แพ้โฟซิเดเน่ 2-3 เสมอสเปเซีย 1-1 ชนะเซเซนา 1-0 และชนะมานโตวา 1-0 บาลีผลงานไม่ดี 3 เกมลีกหลังสุดได้แค่แต้มเดียวล่าสุดพ่ายยับต่อเอมโปลี 0-5 อยู่อันดับที่ 17 เหนือพื้นที่ตกชั้น 2 คะแนน สภาพทีมจะขาดเอบริมาดาโบกองกลางแกมเบียที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนจูริโอ มาโจเร่กองกลางอีกรายไม่มีส่วนร่วมกับทีมกุนซือวินซานโช วิวารินีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นกาบิเอเล่ มอนชินีลงล่าตาข่ายโดยมีมัสติอัส เบราโนเดอร์กับมาติอัส เวเวส ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลาง แกตาโน คาสโตวิลลี่กับลิคาโด ปากาโนคุมห้องเครื่องด้วยกันขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กรอเลนโซ คินมานกับแมดี้ดอวาน3เส้นฮับเป็นรัฟฟาเอเล่ ปูซิโน ฟานเชสโก วิคาลีกัปตันทีมและดิมิติออส นิโคลาอูด้านสุดท้าย มิเคเล่ เซโรฟินิลีรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะยูเวสตาเบียฟอร์มอาจจะแกว่งไปหน่อยแต่ในบ้านยังเป็นจุดแข็งและยังไม่แพ้ใครขณะที่บาลี่นอกบ้านเละเทะได้แค่2แต้มจาก7เกมเยือนในฤดูกาลนี้ดูแล้วยูเวสตาเบียน่าเบียดชนะสบายๆฟันธงต่อยูเวสตาเบียเชียร์ได้เ 2-1 คู่ที่ 6 เป็นเกมเอสตาคาซาโปแลนด์นัดตกค้างในเวลา 5 ทุ่มครับเกมระหว่างวิลล่าพอกกับคลายโคเวียขาคอฟด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้วิลล่าพอกต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นคลายโคเวียคาคอฟครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนวิลล่าพอกเอาชนะไปได้ 2 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวิสลาพอกชนะ 1 เสมอ 4 โดยเสมอเลสพอตนัน 0-0 เสมอกรอนิตซาเบเดซ่า 1-1 เสมอมอนเตอร์ลูบิน 1-1 ชนะโปกอนเซซิน 2-0 และเสมอราโดเมียกราดอม 1-1 วิสลาพอกไม่แพ้ใครใน 8 เกมลีกหลังสุดแต่ก็เสมอไปถึง 6 นัดและชนะแค่ 2 นัดทำให้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกห่างจากฝูง 2 คะแนนสภาพทีมจะขาดยาคุบบูเร็กที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนบาตอสโบรอฟสกี้เจ็บกล้ามเนื้อตึงลงเล่นไม่ได้ทั้งคู่กุนซือมาริอุสมิซิอูราเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าจะวางอีบานซาวาดอร์กับจานิสเนโซลาตาข่ายด้วยกันโดยมีคีเม่ดาวเตะชาวสเปนปั้นเกมในฐานะ playmaker แดนกลางแดนนี่ปาเชโกอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลวัย 34 ปีกับโดมินิกคุนคุมห้องเครื่องด้วยกันโดยมีซานโรเจลกับกองแตงโรโคเซขนาบข้างในฐานะวิงแบ็ก3เซนเตอร์แบ็กจะเป็นมาคุตฮาร์ดลินซันเกรกับมาซินคามินสกี้และอันเดียสเอ็ดมุนสันเก็บกวาดก่อนถึงด่านสุดท้ายที่จะเป็นราฟาเลสเซียนสกี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคลายโคเวียขาคลอฟชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยชนะโคโรนาขี่เซ่ 1-0 แพ้มอเตอร์ลูบิน 1-2 เสมอเซลซอฟ 2-2 แพ้ราโดเมียลาดอม 0-3 และเสมอซาเกลบี้ 0-0 คลายโคเวียขาคอฟชนะมาในเกมล่าสุดหยุดผลงานฝืดไม่ชนะ 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกอยู่อันดับที่ 6 ห่างจากฝูง 5 คะแนนสภาพทีมจะขาดกุสตาฟเฮนริสันเซนเตอร์ฮาฟที่ติดโทษแบนรวมถึงดิยอนคาเมรีกองกลางออสเตรียที่เจ็บหัวไหล่ช่วยลงสนามทั้งคู่กุนซือลูก้าเอลเนอร์เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกฟิลิปสแตโยโควิดเป็นตัวจบสกอร์ขนาบข้างด้วยมิเคลไมกาดและมาตินมินเชฟห้องเครื่องวางอาเมียอันอัมมาลีและมาเตอุสคลินจับคู่แดนกลางขนาบข้างด้วยโอตาคาคาบาเซ่กับมาโรเพอร์โควิด2วิงแบ็กหลังบ้านประกอบด้วย3ประสานบอสโกชูตาโลคามิลกลิกและออสการ์ไวซิกด้านสุดท้ายเซบาสเตียนมาเดสกี้เฝ้าเสาทัศนวิลล่าพอกช่วงหลังฟอร์มฝืดแม้แพ้ยากแต่ก็หนักไปทางเสมอทำให้พลาดโอกาสขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอย่างไรก็ตามเกมนี้ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่คลายโคเวียขาคอฟก็กลุ่มกลางตารางช่วงหลังฟอร์ม drop ลงไปเยอะส่วนใหญ่มิแต่ทรงกับสุดแถมต้องมาเยือนด้วยดูแล้ววิลล่าพอกมีโอกาสเบียดชนะฟันธงต่อวิลล่าพอกน็อกเอาท์ 2-1 คู่ที่ 7 เป็นเกมลีกคัพโปรตุเกสรอบ 8 ทีมสุดท้ายในเวลาตี 35 นาทีเกมระหว่างปอร์โต้พบกับกิมมาไลโดยผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นปอร์โต้ครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งกิมมาไลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปอร์โต้ชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะเอสโตลิน 1-0 ชนะนี 3-0 ชนะซินเตนเซ่ 3-0 ชนะฟอร์มาลิเกา 1-0 และเสมออูเทรค 1-1 ปอร์โต้คว้าอันดับที่ 3 พรีเมียร์ลีกาฤดูกาลที่แล้วได้โควต้าเข้าร่วมการแข่งขันลีกคัพโดยอัตโนมัติ โดยในลีกออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงสมกับเป็นทีมเต็งโดยชนะไป 11 เกมจาก 12 เกมแรกและเสมอนัดเดียวนำจ่าฝูง สภาพทีมจะขาดหน้าอ้วนเปเรสที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือฟรานเชสโก ฟาริโอลีอาจจะหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งภายใต้ระบบ 4-3-3 กองหน้าลุกเดยองศูนย์หน้าตัวเก่าลงสนามโดยมีบอค่าซาอินกับเปเป้ลาตาข่ายร่วมกันแดนกลางเป็น 3 ทหารเสือ สเตเฟน ยูสตากิโอ ปาโบ โรซาริโอ และกาบี้ เบกาบัญชาการเซนเตอร์ฮับจะเป็นยานเบนาเรกกับยาคุบคิวิออกผนึกกำลัง ส่วนฟูลแบ็กจะใช้งานอัลเบโตคอสตากับฟานชิสโกมูล่าด่านสุดท้ายเดียโกคอสตาเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกิมมาไลชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะ AFS 4-0 ชนะมาตากัว 4-0 ชนะทอนเดล่า 1-0 แพ้เบนฟิก้า 0-3 และแพ้ฟามาริเกา 0-2 กิมมาไลได้อันดับที่ 6 พรีเมียร์ลีกาฤดูกาลที่แล้ว พร้อมสิทธิ์เล่นลีกคัพในฤดูกาลนี้ ส่วนในลีกซีซั่นนี้อยู่อันดับที่ 7 สภาพทีมจะขาดกุสตาโวซิวาที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือหลุยปินโตจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งเนลซอน โอลิเวล่าเป็นตัวจบสกอร์โดยมีเตลโม ออนกาโซ ฟาบิโอ ซามูเอล และอูมากามาราปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นเบนี่ มูเกนดี้กับมาติยา มิโตวิชคุมเกมแนวรับโรดิโก อันบากาส กับออกาสลีบาสยืนเซนเตอร์ ฟูลแบ็กใช้งานมิเกลมากากับชูอัลเมนเดสด้านสุดท้ายฮวนกาสติโย เฝ้าเสา ทัศนะปอโต้ปีนี้มาแรงคุณภาพคับแก้วเกมรุกดุดันและเกมรับเหนียวแน่นแถมเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่กิมมาไลมาเยือนด้วยความมั่นใจจากชัยชนะ 3 เกมต่อเนื่องในช่วงหลังอย่างไรก็ดีปอโต้แกร่งกว่าเยอะมีโอกาสคว้า 3 แต้มไม่ยากฟันธงปอโต้ฉลุย 3-0 ปิดท้ายเกมคู่ที่ 8 เกมซีรีเอบราซิลเวลา 02:45 นาทีเกมระหว่างคูไซโร่พบกับโบตาโฟโกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คูไซโร่ต่อปอปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นคูไซโร่ที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคูไซโร่ชนะ 2 เสมอ 3 โดยเสมอเซียร่า 1-1 ชนะโคเรนเทียน 3-0 เสมอชูเวนตูเด้ 3-3 เสมอฟูมิเนนเซ่ 0-0 และชนะเกรมิโอ 1-0 คูไซโร่รั้งอันดับที่ 3 ของตารางหลังเสมอเซียร่า 1-1 เกมล่าสุดห่างจากฝูง 6 คะแนนขณะที่เหลืออีก 2 เกมสุดท้ายและมีผลต่างประตูได้เสียเป็นรองฟลาเมงโกถึง 23 ประตูหมดลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการแล้วสภาพทีมจะขาดกาเบียลบราโบซาที่ติดโทษแบนสวนทางกับลูกัสโรเมโลแข้งอาเจนไตที่พ้นโทษกักตัวกลับมาขณะที่ซานเดซอน มากินโยสและเวเดซอนบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือเลโอนาร์โดซาดิมเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าไคโอ ชอเก้จบสกอร์โดยมีหลุยส์ซินิเตรา มัสติอุสเปเรราและคริสเตียนกาโดโซปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นลูกัสโรเมโลกับลูกัสซิลวาคุมเกมแนวรับฟาบิซิโอบรูโน่กับลูกัสวิลลาบายืนเซนเตอร์แบ็กสองฝั่งใช้งานวิลเลียมกับไกกี้ด้านสุดท้ายคาซิโอ เฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของโบตาโฟโก ชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอโคเรนเทียน 2-2 ชนะเกรมิโอ 3-2 ชนะสปอร์ตเรซิเฟ่ 3-2 เสมอวิตอเรีย 0-0 และชนะวาสโกดากามา 3-0 ทีมแชมป์ลีกเมืองกาแฟเมื่อฤดูกาลที่แล้วอยู่อันดับที่ 5 การันตีโควต้าโกปาริเบตาดอเรสฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ยังต้องลุ้นอันดับเพื่อผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ สภาพทีมจะขาดโรดิเกส ปอนเต้ และเซฟฟินโยที่ติดโทษแบนทั้งหมดสวนทางกับวิตินโยที่พ้นโทษกักตัวกลับมา ส่วนตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นบานโบซา บาสโตส ดานิโล ไคโอ และมาเซอุส มาติน รวมถึงนาตานเฟร์นันเดส เนโต และรามอส คาดว่ากุนซือ ดาวิเด อันเชลติ ลูกชายของคาร์โล อันเชลติ เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่ง คาเดียบารีเป็นตัวจบสกอร์ โดยมีอาตู ฮัวกินกอเรอา และอาวาโร มอนเตโร แดนกลาง บารอนเฟตัส นิวตัน อาราโฮ คุมห้องเครื่อง แนวรับ ดาวิด ริคาโด และเฟร์นันโด มาซาน ยืนเซนเตอร์ด้วยกัน แบ็กสองฝั่งใช้วิตินโย กับคูบายาโน ขับเคลื่อน ด้านสุดท้ายเลโอลิง เฝ้าเสา ทัศนะ2ทีมมาตรฐานใกล้เคียงกัน คู่ไซโลได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้าน ยังดูดีกว่านิดๆ อย่างไรก็ตามโบตาโฟโกช่วงหลังแข็งแกร่งไม่เบา ไม่แพ้ 8 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ดูแล้วทีมเยือนยังรัดกุมน่าบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปได้ ฟันธงรองโบตาโฟโก เกมนี้ไม่แพ้เสมอ 1-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้น by BKK Man ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม ใส่เลยแมนยูไนเต็ด เอซีมิลาน โบโลญญา มิทิแลนด์ ยูเว่ สตาเบีย วิลล่าพลอก ปอร์โต และโบตาโฟโก และนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวชั่วจริง by BKK Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮม
ด้วยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK Man การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK Man ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ